ดีค่ะ แม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พาเที่ยวสวนชะอมอีกแล้ว ให้เพื่อนๆมาดูชะอมในสวนค่ะ วันนี้แม่ตะวันจะมาแนะนำในการเลือกซื้อพันธุ์นะคะ พันธุ์ชะอมที่เราจะปลูกเนาะ ว่าพันธุ์ไหนเราจะปลูกแล้วออกยอดดี จริงๆแล้วทุกพันธุ์มันก็ออกยอดหมดนะคะ แล้วแต่เราการดูแลรักษาด้วย แต่มันก็เหมือนผักเนาะ ถ้าเราเลือกพันธุ์ไม่ดีเหมือนกับว่ามันก็แตกต่างกันไป ผลผลิต นี่ค่ะ ได้ดูพันธุ์นี้นะคะ ดูยอดมัน อันนี้เราตัดแต่งลงมาบ้างไง พอเราตัดไปแล้วก็แต่งไป เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่เราแต่งไว้มันกำลังออก พันธุ์ที่บ้านแม่ตะวันปลูกนี่นะคะ มันเป็นพันธุ์พื้นบ้าน เป็นพันธุ์โบราณนะคะ พันธุ์พื้นบ้านเราก็ไม่รู้มันเขาเรียกชื่อพันธุ์อะไรนะ แต่แม่ตะวันก็เรียกพันธุ์พื้นบ้านแหละ มันตอนนั้นอะแม่ตะวันก็เคยปลูกอยู่ ปลูกไปซื้อต่างจังหวัดเลย เอามาปลูกลุงแต่ก่อนเราก็ไปซื้อมาปลูกเนาะ ใช่ไหม
ใช่
เราซื้อมาปลูกแต่ก่อนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวดูลุงเขาตัดเขาตัดไปแต่งไป ไปซื้อมาปลูกแล้วทีนี้เราก็ พอมันออกยอดมาแล้วมันไม่ดีอ่ะ เหมือนกับว่าเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดู มันจะต้อง เหมือน เหมือนเราปลูกไปมันจะ มันจะออกได้แค่เนี้ย เพื่อนเห็นไหมแต่อันเนี้ยมัน มันได้สาม เนี่ย มันได้สาม สามก้านเลยค่ะ แต่ที่เราซื้อมามันได้แค่สองก้าน แล้วมันก็ มันไม่เหมือนกับว่ามันไม่อ่อนนะ หนามมันเยอะ แต่ดูอันนี้ดิ ดูชะอมพันธุ์นี้นะ หนามมันจะไม่ใหญ่ แล้วข้อมันจะห่างเพื่อนดู เนี่ยค่ะ มันจะแตกต่างกัน พันธุ์นี้เราซื้อมาแล้วปลูกอะ แล้วเราก็เลยต้องโค่นทิ้ง ขุดเผาเลย ลุงไม่เอาเลย แล้วถามว่ามันออกไหม มันออกนะคะ มันออก เพื่อน
มันไม่ดี
มันออกแต่มันไม่ดี ผลผลิตไม่ดี เราตั้งแต่แรกเราไม่เคยทำหรอก เราก็ซื้อมาปลูกอะไรค่ะ ทีนี้ ก่อนก่อนที่เราจะ ซื้อมาปลูกเราไปเจอพันธุ์พื้นบ้านอยู่ข้างทาง เขาตัดทิ้ง เจ้าของเขาตัดทิ้งเขาไม่เอา เราก็รู้แล้วมันเป็น ชะอมโบราณอะ ชะอมพื้นบ้านเขาตัดทิ้งเขาไม่เอา ทีนี้ลุงเขาก็เลยไป เก็บใส่กระสอบมาสิบสิบกิ่งได้นะ ที่เขาทิ้งสิบกิ่ง ลุงแกก็เอามาปลูกมาชำ นี่สิบกิ่งนั้นมันก็ติดแต่มันไม่ได้ติดหมดแล้วค่ะแล้วก็มาเสียบเสียบไว้ปลูกไว้ เนี่ยแต่พันธุ์มันดูดิ ทีนี้เราก็เลย ว่าเออปลูกชะอม แล้วเราก็เลยไปซื้อพันธุ์มา มาปลูกซื้อมาเยอะนะคะมาปลูก แต่ ผลก็คือมันไม่ได้ดีอ่ะเรามองดูยอดแล้วมันแตกต่างกับ พันธุ์พื้นบ้านที่เราเอามาตอนที่เราไปซื้ออ่ะ เขาก็บอกพันธุ์พื้นบ้านแต่ทีนี้มันจะเป็นฉับฉับชาย พันธุ์ผสมละ เรามองดู เรามาปลูก ตอนแรกเราปลูกเป็นงานสองงานเลยนะแล้วขุดทิ้งหมดเลยเผาทิ้งเลย ลุงบอกไม่เอาเลยมันไปเจอหนามใหญ่ๆนะคะแล้วถามว่ามันออกไหมมันออกนะ มันออกนะคะแต่ทีนี้ว่าเราปลูกพันธุ์พื้นบ้านแล้วเราดูแล้วมันแตกต่างกัน เราก็เลยฟันมันออก ทีนี้เราก็เลยเอาเพื่อนพันธุ์พื้นบ้านอะ ที่เราปลูกชำไว้สิบกิ่งอะแต่มันได้ไม่ถึงสิบกิ่งหรอก นั่นเลยค่ะเราก็เลยขยายขยายไอ้ตรงนั้นน่ะเรารู้แล้วพันธุ์ตรงนั้นน่ะมันพันธุ์ดีแล้วมันไม่มีขาย มันมันคงจะมีขายแต่เราไม่รู้ว่าเขาขายกันที่ไหนเนาะ เราก็ไม่รู้เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยสันทัดเรื่องเนี้ย ทีนี้เราก็เลยเอาตรงนั้นแหละขยายขยายออกจากน้อยเป็นมาก จนทุกวันเนี้ยค่ะเรามีชะอม มัน ปลูกอยู่สองที่มันก็ตกมันมาสองพันต้นได้มั้งเนี่ย สองพันสองพันฝาเลยค่ะ นั่นแหละเราก็เลยมีชะอม สวนเนี่ยค่ะ แม่ตะวันอยากแนะนำคนที่จะปลูกนะคะให้เลือกพันธุ์ดีๆแต่ถามว่ามันออกทุกพันธุ์ไหมมันออกทุกพันธุ์เลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะได้ผลผลิตน้อยผลผลิตมากนะ แนะนำเลย ให้ดูยอดนะคะเนี่ย เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหม มันมีหนามแต่หนามมันจะไม่ใหญ่บางบาง บางพันหนามจะใหญ่เนาะแล้วกิ่งใหญ่หนามใหญ่นะ แต่อันเนี้ยหนามจะเล็กแต่ข้อมันห่าง แล้วเวลาที่เราไปส่งแม่ค้าเนี่ย เขาจะชอบ เขาจะชอบมากเลย เขาบอกว่า เวลาที่เขาขายมันจะขายง่าย ขายง่ายแล้ว เวลาคนซื้อก็ ชอบนะคะ ขายง่ายแล้วแม่ค้าเนี่ยเขาชอบ ถ้าเหมือนกับว่าที่แม่ตะวันไปส่งอยู่เนี่ย ขนาดพี่ชายเขาเองเขาปลูกนะมันเป็นพันธุ์ ไอ้ต้นใหญ่ๆยอดมันใหญ่นะแต่หนามมันใหญ่แม่ค้าบอกโอ้ไม่อยากได้เลย คือจะเอาของเรานี่คือถ้าไปส่งนี่เขาเอา สิบโล เขาก็เอาอะแต่ทีนี้เราบางทีเราก็ไป ไม่ถึงนะอืม เราก็ไปไม่ถึงบางที แล้วแต่เราก็ตัดบางทีแม่ตะวันตัดคนเดียวเนาะบางทีมันก็ไม่ไหวแล้วแต่ถ้ามันมีเยอะสองคนก็ช่วยได้ เพราะเรามีงานอย่างอื่น เนี่ยค่ะดูยอดให้เพื่อนๆดูยอดนะ แนะนำนะ แนะนำเลยค่ะการเลือกซื้อชะอมเนี่ยมันก็เหมือนพืชผักทั่วไปแหละออกแต่จะแตกดีหรือว่าจะน่ากินหรือไม่น่ากินเหมือนทุกอย่าง ให้ศึกษานะแต่ถามว่ามันออกไหม มันออกนะคะแต่กลัวจะกลัวเพื่อนๆจะไปเจอพันธุ์ฉับฉายอย่างเงี้ย เนาะพันธุ์ผสมมันผสมกัน เออ อ่าเหมือนกับว่าสวน เอางี้ดีกว่าเรา สวนที่เราปลูกใกล้ๆกันเนี่ย ปริมาณเท่ากันอะ มันก็แม่ตะวันอะ เก็บเนี่ย ได้เอาได้สิบโลอย่างเงี้ยแต่ของเขา จะไม่ได้นะจะได้อยู่ประมาณ สามโลอย่างเงี้ย จะได้อยู่ประมาณแค่นั้นนะสามสี่โล เพราะของเราเนี่ยมันจะยอดยาวใช่ไหม เนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะยอดยาวแล้วน้ำหนักมันจะดีใช่ไหมคะ เนี่ยยอดมันจะยาว เนี่ย แล้วมันได้สาม สามก้าน เนี่ยค่ะ ลอง เลือกซื้อพันธุ์ที่ดีๆกันนะคะแล้วลองปลูกกันดู เดี๋ยวดูลงก่อน พาเดินดู ยิ่งเช้าๆนะเพื่อนๆยอดมันออกมา อันนี้เว้นสองวันนะ ที่ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดเว้นสองวันแต่เราไปตัดอีกแปลงหนึ่งค่ะ แต่เจ้าเนี้ยเขาเอาเยอะเนาะเราก็เลยต้องเว้นไว้ให้เขา แล้วก็ไปตัดอีกแปลงหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็ลองปลูกดูมันปลูกไม่ยากหรอก นะคะ ตรงนี้แม่ตะวันตัดแต่งกิ่งมันลงจริงๆแล้วถ้าไม่ตัดมันก็ยังออกอยู่แต่ทีนี้เราอยากให้มันมีผลผลิตที่ ยอดใหญ่หรืออะไรเราเลยทยอย ให้ทยอยตัดนะคะอย่าตัดเยอะเราจะได้มีผลผลิตไว้ ไว้ตัดขายนะเหมือนเราเนี่ยเราตัดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันออกเราค่อยขยับไปอีกทีนึงนะ เนี่ยประมาณสี่ห้าวันก็แตกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูมันแตก เนี่ย เนี่ยค่ะ มันกำลังแตกนะ เต็มเลยสี่ห้าวันถามว่าทำไมแม่ตะวันบอกให้มันเหลือใบไว้บ้าง บางคนก็บอกว่าตัดออกหมดมันก็ออกยอดใช่ค่ะมันออกยอด มันออกยอดก็จริงแต่ มันจะไม่ยอดยาวนะ เพราะชะอมเนี่ยมันจะผลิต ยอดไม่ยาวมันจะตัดขายแทบไม่ได้เลยแต่กินได้ ชะอมเนี่ย เนี่ย มันจะมันจะมีใบพอมันออกมามันจะมีใบเยอะๆก่อนเนี่ยแล้วมันจะมีผลผลิตให้ยอด ยาวให้เรา แต่ตอนแรกมันออกมามันจะยอด ยอดสั้น เนี่ยค่ะกำลังแตกเต็มในแค่อาทิตย์เดียว นี่ตรงนี้แม่ตะวันทยอย ทยอยทยอยแต่งมันอะ ทยอยแต่งมันอย่าแต่งกัน อ่าจนหมดให้มันมีเหลือผลผลิตเนาะ นู่นนู่นค่ะ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้แม่ตะวันก็ คิดว่าคง ให้ความรู้กับคนที่อยากจะปลูกเนาะ ลองทำกันดูขอบคุณค่ะ